ราชการกรมประชาสัมพันธ์ปฏิญาณตนเพื่อปฏิบัติตนตามค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ หม่อมหลวงปนัดดา ดิศกุล ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นประธานพิธีปฏิญาณตนเพื่อปฏิบัติตนตามค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ ตามแนวทางของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ณ กรมประชาสัมพันธ์โดยมีนายอภินันท์จันทรังสีอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นำผู้บริหารข้าราชการพนักงานและเจ้าหน้าที่กรมประชาสัมพันธ์ร่วมปฏิญาณตนซึ่งเป็นนโยบายและแนวทางปฏิบัติให้แก่ข้าราชการกรมประชาสัมพันธ์ร่วมกันปฏิบัติและยึดถือเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและสร้างค่านิยมความเป็นข้าราชการที่ดีและที่สำคัญคือตระหนักในหน้าที่ที่ได้ปฏิบัติงานบริการเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์มากที่สุด สำหรับกิจกรรมของกรมประชาสัมพันธ์ที่จะรณรงค์ความรู้ความเข้าใจค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการผ่านสื่อกรมประชาสัมพันธ์ประกอบด้วยการจัดทำสปอตวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์เผยแพร่ทั่วประเทศการผลิตละครสั้นทางวิทยุกระจายเสียงการประกวดเรียงความเรื่องค่านิยม 12 ประการระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาและอุดมศึกษา